สวัสดีค่ะ 28 พฤษภาคมนี้กับศึกช้าง FA คัพรอบชิง วันนี้ก็อยากจะขอส่งกำลังใจให้กับนักเตะทุกๆคนนะคะ รวมไปถึงโค้ชแบนทีมงานสตาฟโค้ชทุกๆท่านเลย อยากเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาแชมป์นี้เอาถ้วยนี้มาเป็นของพวกเราชาว BU ให้ได้ แล้วก็อยากฝากถึงแฟนบอลทุกๆท่านมาร่วมส่งกำลังใจร่วมเชียร์ให้นักเตะของเรานะคะ เอาแชมป์นี้มาให้ได้บ้านเราเองนะจ๊ะ 28 พฤษภาคมนี้ อย่าลืมมาเชียร์กันเยอะๆนะคะ ทีมของเราบ้านของเรามาร่วมส่งแรงใจให้นักเตะกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ นัดชิงที่ถึงนี้นะคะ ก็อยากให้พี่ๆนักเตะนะคะ มีสมาธิกันมากๆนะคะ ตั้งใจเล่นโฟกัสที่เกมโฟกัสที่ถ้วยค่ะ แล้วก็พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะงัดทุกอย่างออกมาให้หมดนะคะ เพื่อถ้วยแชมป์นี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็อยากได้ถ้วยแชมป์นี้มากๆค่ะ เราเชื่อมั่นในตัวทุกคนนะคะ ก็ฝาก สู้ด้วยนะคะ พวกเราคอยอยู่ข้างสนามเชียร์ทุกคนเองค่ะ แล้วก็เราจะออกไปคว้าแชมป์นี้ด้วยกันค่ะ สู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็จะมาให้กำลังใจ พี่ๆน้องๆนักเตะของทีม True Bangkok United นะคะ กับวันอาทิตย์ที่ 28 นี้ค่ะ ที่เราจะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เราก็หวังว่าเราอยากได้ถ้วยนี้มาครอบครองนะคะ ขอให้สู้กันให้เต็มที่ แล้วก็อย่ายอมแพ้ค่ะ สู้ให้จบ เพื่อแฟนบอลแล้วก็เพื่อทีมนะคะ
ขอเป็นหนึ่งกำลังใจร่วมเชียร์และให้กำลังใจนักเตะแข้งเทพทุกท่านนะคะ สู้ๆค่ะ ตราบใดที่พวกคุณยังไม่หยุดวิ่ง พวกเราก็จะไม่หยุดเชียร์ เราเคยชนะเข้ามาแล้ว วันนี้เราก็ต้องชนะเหมือนกัน 28 เจอกันนะคะ เราจะไปร่วมฉลองแชมป์ด้วยกันที่สนามค่ะ
แต่พอเราบุรีรัมย์3-2จะได้ลงสนามได้สิ อยากได้อยากลงสนามเลยก็จงมือ ได้ไหม เอาไปคะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาขอส่งกำลังใจให้นักเตะ True Bangkok United แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนนะครับ ในวันที่ 28 นี้ที่เราจะชิงกับบุรีรัมย์นะครับศึกช้าง FA ครับนะครับผมขอให้นักเตะนะครับ สู้เพื่อแฟนบอลนะครับ แฟนบอลอยากให้พวกคุณคว้าแชมป์ในบ้านของตัวเองนะครับ แฟนบอลมาเพื่อส่งกำลังใจ อยากให้พวกคุณสู้เต็มที่ สู้ให้เกินร้อย เพื่อทีมของเรานะครับ ผมเชื่อว่าพวกคุณทำได้ สู้เขา True Bangkok United ครับ
สวัสดีครับก็คลิปนี้อยากเป็นกำลังใจให้นักเตะสู้ศึกในนัดชิงชนะเลิศช้าง FA ครับนะครับระหว่างทรูแบงค็อกยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์นะครับก็อยากให้นักเตะทุกคนมีกำลังใจในการต่อสู้ เพื่อเอาแชมป์กลับมาที่ถิ่นทรูสเตเดียมของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เราแฟนบอลก็จะคอย support อยู่ข้างสนามเต็มที่นะครับ สู้ๆ
ก็วันที่ 28 นะครับ เจอกับบุรีรัมย์นะครับ ก็ใส่ให้สุดนะครับ ยิงให้เละนะครับ เพื่อเอาถ้วยกลับมาเป็นของแบงคอกนะครับ จะเป็นถ้วยแรกในรอบเกือบ 20 ปีนะครับ 10 กว่าปีเนี่ย ครับผม
สวัสดีครับ ผมแฟน BU นะครับผม วันนี้จะมาให้กำลังใจนักเตะ วันที่ 28 นี้เป็นนัดชิงช้าง FA ครับ เจอกับบุรีรัมย์ อยากให้นักเตะวิ่งให้เต็มที่ สู้ให้เต็มที่ 90 นาที เราสู้เขาได้ พวกเรามั่นใจ และวันนั้น พวกคุณจะได้เสียงเชียร์จากพวกผมเต็มร้อย เกินร้อย และเกิน200 เล่นในบ้านเรา แชมป์ต้องเป็นของเรา ทุกคนทำได้ ผมเชื่อ และวันนั้นเราจะมีความสุขไปด้วยกัน ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้นักเตะ True Bangkok United ทุกคน คว้าแชมป์ FA คัพครั้งนี้มาให้ได้ เราเคยชนะมาแล้ว เราก็จะชนะอีก